พี่จับซียังไงนะพี่เบนพี่เบนจับซียังไง
จับ C
ใช่
หมายถึงคอร์ดคอร์ด C
ใช่ใช่ใช่
เพลงไหน
อ่าเนี่ยฮะที่กำลังจะเล่น
ก็จับก็ C
อ๋อปกติ
แต่ว่าเรายังไม่ต้องสนใจมันคือคืองี้เวลามันจะเป็นมันจะเป็น feeling แบบ Hendrix School มันจะแบบ feeling มันจะอ่ามันจะเขาเรียกว่ามันจะเป็น arpeggio อ่ะ
อื
arpeggio แบบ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 
ม
Hendrix Style อ่ะอ่าเขา arpeggio เข้าใจคำว่า arpeggio ไหม
ฮะที่แยก
เออก็คือแยกโน้ตในคอร์ดออกมา
แยก
ถ้าเกิดว่าเราจดก็อย่างเงี้ยมันคือ arpeggio เหมือนกัน เนี่ยมันคือ arpeggio เหมือนกันก็คือแทนที่แทนก็คือแทนที่จะเล่นแบบพร้อมกันก็แยกเป็นตัวตัวแต่ทีนี้ไอ
แยกเล่น
Hendrix เนี่ยมันใช้เทคนิคของ strum เข้ามา อ่ามันก็เลยมันก็เลยใช้เทคนิค strum เทคนิค strum เข้ามาผสมกับการเล่น arpeggio
อืม
อ่ามันมันก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น สมมุติว่าถ้าเป็นถ้างี้มันมันก็จะแบ่งเป็น minor หรือ major การ movement ของมันอ่ะ ถ้าเป็น major มันจะสไลด์ออกข้าง สมมุติว่านี่คือ G ใช่ไหม นี่คือ G เวลาเวลาถ้าเป็น major ก็คือ อ่ะลองเล่น G ด้วย
เริ่มจากนี่ก่อน
G อ่ะ อ้าวขอ E หน่อยตั้งสาย
อีตรงก่อน
ไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่ พี่ตั้ง
E flat เลย
พี่ตั้ง เอยพี่ตั้ง E ตรงไว้
โอเค
ตั้ง E flat ก็ดีเพราะมันจะเขาเรียกว่ามัน feeling feeling สายสะบัดสายมันจะได้ได้ feel เหมือนต้นฉบับ เพราะแรงตึงมันจะมันจะต่างกัน อ่ะ เอาใหม่นะอันนี้ก็
ครับ
อันนี้คือ G ใช่ไหม
ฮะ
อ่าสมมตินี่คือ G คือ G มีอยู่แค่นี้เราอย่าไปคิดว่า G ต้องอย่างนี้ หรืออย่างนี้เท่านั้นคือนี่คือ G ก็คือ G แล้วทีนี้มันก็จะกระจายออกมาก็อ่าเล่นเล่นแยกผสมไปมันจะได้เด้งอันนี้อ่า อ่าแล้วก็ แล้วก็ เอ้ย เล่นแค่นี้ก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องแค่นี้เอาแค่นี้ อ่ะแค่นี้พอก็ได้
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็ อ่านิ้วขึ้นมา
อ๋อ
อ่าแล้วกลับ อ่าทีนี้เวลามันเล่นมันก็จะเล่นมันจะเล่นเป็นมันจะ strut มันไม่มาเล่นโน้ต single note หรอกถูกป่ะอ่ามันก็ต้อง
อือหือ
อ่าอันดับแรกก็ต้องอย่างเงี้ยก็มันก็ต้องสะบัด
อ่า
ก็คือใช้วิธีกำอย่างเงี้ยแล้วก็สะบัดเหมือนที่เรารู้แหละก็จะ ใช่ป่ะอ่า
อืม
อ่า อ่า อ่าเวลาเล่นคู่ก็ก็คือทาบสายล่างไปด้วย ก็คือลงมาข้างล่างก็คือ มันก็จะได้ถึงสายล่าง ก็คือมันได้มันได้แบบนี้อ่า
อืม
อ่า อ่าเวลาจับคอร์ดฟอร์มแล้วก็ได้เหมือนกันสมมติ ใช่ไหมแล้วก็ได้หนึ่งพูดถึงฟอร์มนั้นแหละของฟอร์มที่จับ อ่าแล้วก็ได้นี้ใช่ไหมอ่าทีนี้เวลาเราเล่นก็ ก็คือแล้วเทคนิคเทคนิค strut อ่ะมันมันจะฟังดูแล้วมันมันจะเป็นแบบคู่ๆแล้วมันจะฟังงงๆหน่อยแต่จริงๆมันไม่ได้มีอะไรก็คือมันแค่จับบอร์ดๆแล้วก็
อืม
มันไม่ไม่มีอะไรหรือถ้าจะมีอะไรก็แค่จับเป็นคู่สาย
อืม
แต่ปัญหาแค่ว่าเราจะต้องให้สายที่เรานำนำนำโน้ตที่เราจะ present น่ะมันต้องเด่นกว่า
อืม
อ่าไอ้ตรงนี้ที่สำคัญที่สุดไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นมันจะแบบ มันจะฟังดูมันจะฟังดูแบบน่ารำคาญอ่ะอ่า
อืม
สมมุติเราต้องการ present โน้ตแล้วก็ อ่ามือขวามันต้อง อ่าอะไรแบบนี้
อืม
อ่าทีนี้พอเป็น minor minor มันจะลงแนวตั้ง
อืม
อ่าก็ minor ก็คือ อ่าก็คืออย่างนี้ ก็คือแล้วก็เริ่ม อ่าเหมือนเหมือน pentatonic scale อ่า อ่า มันไม่ไปนี่หรอกอ่ะ อ่าฉะนั้นเหมือนกันก็คือ
อ๋ออันนี้ก็เป็น
อ่า
minor
อ่าลองเล่นดูเต้นเล่นตื่นตื่นเล่นเป็นเราก็ใส่ groove เข้ามา พยายามดีดดีดลงอย่างเดียวอย่าอย่าไปดีดไอ้เน็ต picking ดีดลง
อ่า
อ่าทีนี้เล่นเป็น groove เลยนะ อ่ามัน อ่าแล้วก็ฝั่ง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  center ฝั่ง center เนี่ยมันก็จะได้ถึง อ่านะแต่ว่าเราเราเราไม่เล่นถึงล่างอาจจะเล่นข้างล่างได้แต่ก็ได้ แต่ว่ามันมันจะไม่มันจะไม่ไปถึงขนาดนั้นหรอก อ่าอ่าถ้าเป็น major ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า อ่า อ่าถ้า minor ก็ อ่า พยายาม เวลาเวลาเราจะดีดใส่สายสี่เราลูดขึ้นกัน อ่าเพราะว่ามันไม่มี space แล้วนี่ถ้าเกิดถ้าเล่นสายบนมันจะมันจะไปรูดกับอะไรมันไม่มีแล้วมันก็ต้องดีดขึ้นมา
อ่า
อ่าใช่ไหมแล้วเราก็อ่าเหมือนกันทีนี้เรานี้เราก็มาดูที่อ่าที่คอร์ดของอ่า ไอคอร์ดของ Little Wing ใช่ไหมคอร์ด Little Wing มันก็เริ่มที่ E minor ใช่ไหม ทีนี้ E minor เนี่ยมันก็จะมีได้หลายสองแบบเพราะ E minor มันดันแบบมันดันเป็น open string ไง
อือหือ
ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นว่าถ้าถ้าเป็นฟอร์มแบบกดอะฟอร์มทาบอะมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ถูกป่ะ ถูกป่ะ
อืม
เพราะเราจะมาถึงขนาดนี้ก็มันก็ได้แต่ว่ามันประมาณสมมติประมาณนี้ก็มันก็คืออะไรมันก็คือ E ใช่ไหม
อ่าฮะ
เพราะว่ามันแนวตั้งใช่ไหมเพราะจาก
อือหือ minor
E คือ root ใช่ไหมอ่ะแต่ถ้าเกิด major เห็นนะแต่ถ้า major minor ก็
อ๋อเริ่มจากตรง
อ่า อ่าสมมติเล่น minor
เล่นอันนี้เล่นเป็น major หรือเป็นอะไร
minor minor
ไม่
เพราะไม่ ไม่ไม่ไม่ E จับ E minor เป็นไหม E minor จับไหม
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ อ่าใช่อ่าอ่าทีนี้เราก็เล่นงี้ แล้วก็เริ่ม
คือ
อ่า มันก็ได้อย่างนี้
เอาแค่นั้นเอาแค่
แต่ไม่ไม่ไม่เอาสายหกอ่ะ อ่า
อ๋อ
อ่า อันนี้คือฟอร์มอันนี้คือฟอร์มเพราะว่า มันปัญหาของ E คือมันเป็น Open String อ่าทีนี้เราก็ต้องถดถดเอาไอ้ไอ้สายหกนะมาไปอยู่ที่สายห้าอันนี้กรณีสายห้า
อือหือ
อ่าทีนี้กรณีสายหก สายหกมันก็จะเป็น หรืออย่างนี้ แต่ไม่เป็นไรไอ้ Little Wing มันมันมันไม่ได้นี่อยู่แล้วอ่ะ อ่าทีนี้ Little Wing เนี่ย เวลาเข้ามาเนี่ย แน่นอนว่ามันมันก็มันก็มันก็จะมีลายของมันมันก็มีลายที่เป็นเพลงของมันใช่ไหมเราก็เราเราแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีลายยิบย่อยไอ้ลายยิบย่อยเนี่ยมันคือคอนเซปต์มันมาจากตรงนี้ เราไม่ต้องเล่นเหมือนก็ได้แต่มันจะมี main line เราต้องแยก main line กับยิบย่อยลายออกให้ออกให้ได้ถ้าเราเล่นทั้งคู่จำมันจำมากเกินไปแล้วมันจะเล่นมันมันจะทื่อ อ่าทีนี้เราจำแค่อ่าเราสมมติลายลายที่จริงก็ลายที่แม่นก็คือ อันนี้มันต้องมีแน่นอนใช่ป่ะขึ้นมา เห็นไหมแล้วก็แล้วมันก็จะเริ่มไล่จาก G แล้วมันจะเริ่มไล่ G นะ
ดึงดึง ดึง
เพราะมัน E ไปแล้วนะ E มันเริ่มจากนี้แล้ว
อ่าฮะ
Where she's walking through the crowd มันเป็นอย่างนี้แล้วนะ มันไม่ใช่แบบ ยังไม่เริ่มไม่ใช่นะ
อ
นึกออกไหม E มันไปแล้วคือเนี่ย
ืม
E ไปแล้ว
อือหือ
อ่า ฉะนั้นพอเวลามันไล่มันจะไล่หาไล่ G ก็คือ E ไปแล้วต่อไปต่อไปคือ G เห็นนะอ่า มันเล่น E อ่า อ่า มันก็จะเป็น อ่า มันก็จะเป็น
อืม
อ่า นี่คือ แล้วก็ไป A A มันคือ A minor เพื่อจะส่งหา E อ่า ถ้ามันพอไป E เนี่ยเราจะทำอย่างไร เราจะเราเราถ้าจะถ้าเราจะเล่นแบบ Stevie Ray มันก็ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไม่เล่นแบบ Stevie Ray ไอ้ตรงนี้มันคือยิบย่อยเราจะเล่น ก็ได้ ก็คือ E ก็คือ E ก็คือ
ช่องล่าง
ไอ้เนี่ยแต่ว่าเราไม่มาแบบ อย่างเงี้ยไม่ใช่เราก็คือก็คือก็อ่า แล้วก็ไล่มาหา B ใช่ไหม B ก็เหมือนกัน
อ่าบีข้างบน
ถ้าเป็นลายมันต้องมีมันก็จะมี main line อ่า นี่คือ main line อ่า ก็คือ อ่า เราควรจะต้องเล่น main line แล้วก็ อ่า พอเป็น A minor เนี่ยมันจะไป C เห็นนะพอไป A minor แล้วมันจะพอไปพอ B B flat A แล้วก็แล้วก็จะไป C มันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นนะมันจะเป็นคอร์ด C C แบบ gravity เลยเห็นนะ
อือหือ
อ่าพอแล้วก็เข้าหา G เห็นนะก็คือ เห็นนะไล่เข้าหา G แล้วก็สไลด์ main line คือสไลด์ แล้วก็แล้วก็ C มา C นี่มันไม่เล่นอะไรมันก็แค่จับมันคอร์ดล็อกอ่ะอ่าแล้วมันก็จะไล่ไล่ไล่ E เพื่อเข้าหา E คือหมายถึงว่ามันจะบางทีมันคือมันจะไล่ไล่ก่อนสมมติว่าตอบคอร์ดต่อไป G เนี่ยมันเล่น E มามันขึ้นมาใช่ไหมมันเล่นคอร์ด E แต่ว่ามันจะจูง E ก็ไปหา G ก็คือมันก็จะเล่นเล่นมันก็จะเล่นกระจายคอร์ดแบบ G เลยอ่านะเพื่อมาเพื่อเพื่อจะเพื่อจะเพื่อจะแก้จาก minor เป็น major แล้วสลับไปสลับมาอ่าอันนั้นอันนี้คือเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราจะเล่นถ้าเราจะเล่นตามตาม
อืม
main line ก็คือ เนี่ยสมมติอันเนี้ยมันคือ main line อ่าทีหรือว่าถ้าเราถ้าเราจะไม่เล่น main line เราเราจะเราจะแยกออกเราจะด้นเอง แล้วก็เราก็เก็บ main line มาเหมือนก็ตะกี้นะ main line ร้อยเปอร์เซ็นต์ตะกี้นะเราก็หักไปสักครึ่งเดียวก็ได้ก็จะเป็น อ่าอย่างเงี้ยมันก็มันก็คือเหมือนกันนะครับก็คือก็ก็เล่นก็แค่เหมือนกับว่าแทนที่เราจะเก็บ main main line ไว้หมดเราก็เอา main line เฉพาะบางช่วง
อืม
อ่าเอาไว้แล้วหลังนั้นแล้วก็กระจาย arpeggio แบบ Hendrix School แค่นั้นเอง อ่า
อืม
ในทางกลับกันถ้าเราเล่น Gravity เราก็เล่นได้เหมือนกัน Gravity เนี่ยเอ้ยไม่ใช่มันต้อง Gravity is working against me. Gravity, won't you bring me down เงี้ย เราก็เล่นได้เล่นก็เล่นเล่นเล่นก็ได้มันก็มันก็เหมือนหลักการเดียวกันอ่า keep theme line ไว้หรืออาจจะ keep main line ไว้หรือว่าจะ หรือว่าจะเอา main line แค่ไหนคือเราจะทำให้มันรู้สึกว่าการขึ้น การขึ้นอ่าการขึ้นเพลงครั้งเนี้ยเราจะให้ยังไงอย่างเช่น อ่าคนเขาอยากฟังเพลงนี้แล้วเราขึ้นให้เหมือนเลยอ่าก็โอ้ไปเลยหรือว่า เราเราจะขึ้นมาแล้วทำให้งงก่อนให้ให้คนงงว่าเพลงอะไรวะแต่มันเหมือน Little Wing เลยว่ะเออแล้วก็เฮ้ยอ๋อ Little Wing นี่หนาอะไรกันแล้วเราค่อยไปเฉลย อ่ามันมันมันได้มันมันมันได้หลากหลายมันได้หลากหลายวิธีที่จะที่ที่ที่จะเล่าหรือนำเสนอ อ่า ก็ได้แล้วรอบหน้าก็เล่น เนี่ย main line เริ่มหายเริ่มงง เราก็เล่น main line อ่าเราก็เริ่มเฮ้ยโอ้ยเล่นวิงนี่หว่า เห็นไหมจากเล่นที่มั่วมาแล้วเราค่อยมาเข้ามาเข้า main line ให้เยอะ แล้วก็เน้น main line อ่า เนี่ย main line อ่าแล้วก็กลองก็เข้าตุกๆๆแล้วเพราะว่าตอนแรกเราอาจจะเล่นมาสักสองรอบเราอยากจะยืดอ่ะเราไม่ได้อยาก
อืม
เราไม่ได้อยากแบบเหมือนเหมือนอ่ารีบเข้าเลยอะไรพอเสร็จปุ๊บอาจจะแบบว่า
มาถึงรีบเข้ามาเลย
อ่าแล้ว เนี่ยนะมันก็จะมี main line เหมือนเวลาโซโล่เหมือนกันมันก็จะมีมันก็จะมีลายไอ้เนี่ย แล้วก็ อ่ามันก็จะวนอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
ฉะนั้นฉะนั้นอ่าเวลาเราโซโล่ก็เหมือนกัน มันก็คือคือคือเพลงเนี้ยหลักการมันจะเป็นแบบนี้ สมมุติว่า ถ้าคือคือถามว่าทำไมหลักการมันต้องเป็นนี้เพราะคอร์ดมัน fix เพลงเนี้ยคอร์ดมันคอร์ดมันค่อนข้างจะ fix ให้เราเล่น melody line
อืม
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอ่ามอสลองโซโล่นะ E minor อ่าโซโล่ได้ไหม E minor เหมือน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 
E minor เหมือนเหมือนแจมตอนนั้นอะนะ
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนก็ Gravity นั่นแหละ อ่าสาม รอบหนึ่งก็ three เห็นไหมเวลาโซโล่มันก็จะดูเหมือนแบบว่ามันก็จะไม่ฟังไปดูเป็น Little Wing อ่ะ
อือฮึ
อ่ามันก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ว่าเวลาเวลาคอร์ดมัน fix หมายถึงว่า <coughs> มันมันมันที่ฟังไม่ Little Wing เพราะว่าคือมันไม่จำเป็นต้องฟังเป็น Little Wing ก็ได้ถ้าเกิดเราไม่ได้อยากแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกบางอย่างที่อ่า ที่พอเวลาเล่นอัน คอร์ดทางคอร์ดเนี่ยมันรู้สึกเราอยากจะอิน อินคอร์ดอะนึกออกว่ามันจะมีบางอย่างเลยที่เราเราอยากจะเล่นอยากจะเล่น
อือฮึ
อะไรครับเพราะว่าเพราะว่าคอร์ดน่ะ เห็นไหมสังเกตไหม
ตึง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 
กับว่าเรา เห็นไหม
อืม
มันพอดีเด๊ะเลยอะ แล้วก็ เห็นไหม เห็นไหมมันมันจะพอติ้ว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  มันจะพอดีมันพอดีกับคอร์ดอ่า
อืม
ฉะนั้นพอเวลาเราโซโล่ก็เหมือนกัน <coughs> เราต้องรู้จัก main main line เวลาเล่นอะไร <coughs> เราต้องรู้จัก main line main line มันเป็นแบบนี้เราก็ต้องเราก็ต้องโซโล่ให้มันมันมันมี line main line สมมติว่าเราเล่น เห็นไหม ก็คือ เห็นไหมพี่
อ่าเหมือนกันเหมือนกัน
อ่าก็คือเอาใหม่ก็คือเอามาเริ่มใหม่นะ อันนี้คือต้นฉบับอ่าถ้าพี่โซโล่นะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราเราจะได้ยินเสียงซีวิเลมัน มันจะมีลายเยอะมากเลยนะ
อืม
อ่าเพราะว่ามันมันเล่นมันเล่นมันเล่นกับเมโลดี้ อะไรประมาณอย่างเงี้ยอ่ามันต้องมีลาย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 ที่อยู่ตลอดอ่าแล้วมันก็จะมีวิธีการอะไรบางอย่างที่มันล้างอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเอาเริ่ม
อืม อืม ในในเพลงหนึ่งนี้มันก็จะสลับเป็น minor กับ major เลยใช่ไหม
ถ้าเป็นเพลงนี้มันจะเป็นมันจะเป็นแบบจริงๆเพลงนี้มันเป็น major นะไม่ใช่ minor
อ่า
เพราะตอนจบมันท้ายมันจะเป็นคอร์ด G
อ่า
เนี่ยนะ มันจะไม่ใช่ อ่ามันมันแค่มันแค่ขึ้นคอร์ด minor ขึ้นมาเฉย
อืม
แต่จริงๆอะเพลงนี้มันคือ major
อืม แล้วแล้วช่วงไหนที่เราจะแบ่งว่าเราจะเล่นเพิ่มเป็น minor หรือเป็น major
มัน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 แบ่งไม่ได้มันต้องมันต้องสลับกันเพราะว่าเพลงมันมันก็สลับกันตลอด
อือฮึ
เพราะว่า เห็นนะมันทำให้เรามันทำให้เราเข้าใจว่ามันเป็น minor ด้วยซ้ำ
อืม
เห็นนะพอมาพอมาเนี้ยสมมติว่ามันมันส่งคอร์ด
อืม
C มา เราก็จะคิดว่าเฮ้ยเพลงนี้มัน minor นี่หว่าแต่ว่า แม่งก็กลับเข้ามา major อ่าแล้วกลับไป minor อีกแล้ว แล้วแม่งก็ minor หนักเลย อ่า แต่ว่ามันจะเป็น major หรือ minor เนี่ยก็คือสังเกต melody line ได้ก็คือ แต่ว่าก็แน่นอนว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ระบุว่ามันเป็น major หรือ minor คือมันเล่นไขว้กัน อ่าแต่จริงๆแล้วถามจริงมันคือ
อืม
major
อ่า
อ่าแต่มันเล่นไขว้กันทีนี้ไอการไอการที่เราแบบไอการที่เราเล่นแบบเฮนดิกวิธีเฮนดิกก็คือแบบ มันคือ major แต่ว่าบนบน feeling ของ minor ก็คือ minor แบบ แบบหวดอะ
อือฮึ
หวดหวดแบบ minor แต่ว่า ลายมันเป็นลาย major ฉะนั้นก็เลยพูดยากว่ามันเป็น
อืม
major หรือ minor แต่ถ้าถามว่าจริงๆถ้าจะให้บอกว่ามันคืออะไรมันมันเป็นทาง major มากกว่าแต่ว่าเราเล่นเราเล่น
อือฮึ
feel major ตลอดไม่ได้มันต้องสลับ
อืม
เออ แล้วมันฟังเพลินเนี่ยนะมันฟังเพลินมันน่าเบื่อคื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 อเพลงที่มันแจมสนุกหรือเพลงที่มันสามารถสร้างการด้นหรืออะไรได้เนี่ยมันจะต้องคลุมเครือ
อือฮึอือฮึ อืม
มันต้องไม่ไปไหนสักทางหนึ่งเพื่อเปิดให้คนเล่นอะไรไงก็ได้ เอออะไรเงี้ย อ่ะทีนี้เราเริ่มเราเริ่มที่แรกก่อนเราเล่นเล่นเล่น main line ให้ได้ก่อนนะอ่า อ่า อ่า